ว้าว ที่นี่สุดยอดกว้างจังเลย เจ้านายใจดีจังเนาะพาเรามาเที่ยวด้วย
ไอ้ลูกหมาเอ้ยยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าพวกแก ถูกทิ้ง
ถูกทิ้ง
ถ้าไม่อยากถูกทิ้งอ่ะ ก็ไปเกิดเป็นแอร์เทรนสิไอ้หนู
ใช่ครับ พวกเราไม่เคยทอดทิ้งใคร เหมือนที่เราดูแลเครื่องตลอดอายุการใช้งาน
เทรนเย็นใจไม่
เอ้ยมันยากเย็นเลยขนาดนี้โอ้โอ้ใจมันเอ้ย ไอ้น้ำจงมา เอ้ย
ทำอะไรวะ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเอา บันไลแล้วคันนี้มึงไอ้เวน
Thirsty. Lemon, lemon, lemon.
อย่างนี้นะ
Lemon, lemon, lemon.
น้ำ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 มันหายไปไหนหมดเนี่ย เอ๊ะ นั่นแน่ กูรู้ละ คิดจะเก็บน้ำไว้คนเดียวเหรอ ไม่ได้การละ นั่นไง เดี๋ยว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 ไม่ได้แดกกูหรอกเออ ชิบหายแล้ว มีแต่ลมช่วยกูด้วย
Lemon, lemon, lemon. Lemon, lemon, lemon.
เอาขุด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 เอ้ยเฮียแล้วไงคันนี้ ทำไงต่อดีล่ะ เฮ้ย นั่นไงก๊อกน้ำมันเป็นสิ่งเดียวที่พระเจ้าประทานพรมาอย่างแท้จริง
เยี่ยมไปเลย
เงาขุดต่อให้ขุดขุดขุด
ฮะเสียงอะไรวะ
เฮ้ยช่างแม่งเหอะขุดต่อขุดต่อดีกว่าเฮ้ยขุดขุดขุดเร็วเร็ว
Lemon, lemon, lemon.
ฮะ น้ำมันเสือนี่หว่าลูกพี่ เอาไงต่อดีล่ะ
เฮ้ยมึงไม่เห็นนะมันน่ากินขนาดไหนเนี่ย แต่ละมึงอะคนแรกไปก่อนเลย เดี๋ยวกูตามไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเย็ดเคแล้วไง เฮ้ยเป็นกันบาแล้วต้องเป็นกันบาแล้วแล้วตอนนี้เฮ้ยช่วยกูด้วย
Lemon, lemon, lemon.
โอ้ยกูจะละลายอยู่แล้วเนี่ยฮะ
ไอพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหพระสงฆ์ประทานพรมาแล้ว
วิ่ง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 ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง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 ไปวิ่ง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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยไปถึงไหนของมันวะเนี่ยฮะ เออฮะเอ้าเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยบักภาคเอ้ย
Lemon, lemon.
ในพินัยกรรมนี้ระบุว่ามรดกทั้งหมดของตระกูลสว่างวงศ์ตกเป็นของ พจมาน
ก็ดี
อ้าว ไม่โกรธเหรอ
ไม่โกรธ ไม่อิจฉาเหรอ ไม่
ในละคร ต้องตบกันนะ
เบื่อ
ไม่เสียดายเหรอ
ตบกันหน่อยนะ
ฮอนตะไคร้ซิตรัสใหม่
ไง
เย็นสดชื่นใจ
นั่งนั่งนั่งเฮ้ยแสน อีกยกเดียวนะนอกมันให้ได้เลย
ผมไม่ชกแล้วพี่ มันบาป
อะไร
พี่ก็ดูหน้ามัน ทำไมเราต้องทำร้ายกันด้วย
มันเอาหน่าอย่าคิดมาก
ชนะไปแล้วได้อะไร
ทีเดียวนะ
ชีวิตมันคืออะไร
อะไรของเนี่ย
เราเกิดมาทำไม ยังไงผมก็ไม่ชก
ฮอลเมนทอลิปตัส เย็นสู้
จะไปสมุยนี่เธอเช่ารถยังเนี่ย
สมุดหน้าเหลืองหาง่าย
เสร็จแล้วไป
ลูกอ่ะ
เอา ดูลูกยังไง
หลังบ้าน
ตรงนั้น
ทางโน้น
ขนาดเป็นคนหาอะไรไม่ค่อยเจอ ยังเจอ สมุดหน้าเหลือง หาง่าย มาสายทำไงดีทำเป็นเนียนดิ
ผนังไม่เรียบเลยครับ ปัญหามันคงอยู่ที่
ปูนผิดสเปคครับหัวหน้า มันก็เลยทำให้ผนังไม่เรียบเนียน
ไม่เนียน
ทุกอย่างทำให้มันเนียนขึ้นได้เพราะว่าเราสามารถที่จะ
ไม่เนียน
ครับผมเชื่อมั่นครับหัวหน้า
ไม่เนียน
คุณน่ะไม่เนียน
ผม คือ แต่ผมคิดว่าผม
ไม่เนียน
วันหลังจะไม่มาสายแล้วครับหัวหน้าครับ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จ้อง 27-28 ตุลาคมนี้ 02 618 8999
เฮ้ยเอ๊ะท่อประปาแตกอ่ะ มีเบอร์ช่างป่ะ
ก็เปิดสมุดหน้าเหลืองดิ
สมุดหน้าเหลือง หาง่าย
เฮ้ย เจอละ เดี๋ยวนะ
แกหาอะไรอ่ะ นั่นหาอะไรอ่ะ
หามือถือไง จะโทรหาช่าง
ขนาดเป็นคนหาอะไรไม่ค่อยเจอ ยังเจอ สมุดหน้าเหลือง หาง่าย มาสายทำไงดีทำเป็นยุ่งเนี่ย
พี่เบื่อจริงๆ
วินัยคุณมาสาย
ไม่ธุรกิจคุมท่อเนี่ย เราตีตลาดหมดทุกแห่ง ชื่อบริษัทอะไรบอกมาจงกัวไม่有用的公司เฮ้ยเอ๋กันไม่เข้าใจอ่ะ มัน เอ๋
วินัย
เอ๋ เดี๋ยวนะเอ๋แป๊บ เดี๋ยว ฮะ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า
งานยุ่งนะ
ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จ้อง 27-28 ตุลาคมนี้ 026188999 อาสายทำไงดีทำเป็นยุ่งเนี่ย
พี่เบื่อจริงๆไม่ตรง
วินัยคนมาสาย
ไม่ ลูกค้าเขารอไม่ชอบคนที่ไม่ตรงต่อเวลา เอ๊ะฟังนะ ฟัง
วินัย
ไม่ใช่อย่างนั้น
วินัย
ยังไงไปกี่ครั้งแล้ว
วินัย
นี่ก่อนไปไปนึง
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จ้อง 27-28
จะรังเกียจไหม ถ้าผมขอคุณเต้นรำ
ใคร ดูดีจังเลย
ก็นาฬิกาผู้ดี ใส่แล้วดูดี แถมฟรีเมื่อซื้อแว่นท็อปเจริญถึง 30 เมษายน
โต๊ะเธอไม่มีหรือไง ถึงได้มายืนลอยหน้าแบบเนี้ย
ดิฉันทำตามหน้าที่ไม่ได้มีเวลาว่างเหมือนใครบางคน
นี่เธอว่าฉันเหรอ ฉันจะบอกคุณพ่อให้ไล่เธอออก ก็ลองดูสิ
ชุ่มคอ
ไอปลาสลิด
ไอ้กล้วยงา
ไอทองหลอด
ครองแครง
ต่อมา
เสาไฟ
สนอหูฮอลซูเตอร์รถน้ำ ยุคนี้มันต้องแข่งกับเวลา เราเข้าใจ เอา สีสวัสดิ์เงินติดล้อ
สวัสดีค่ะ
เอา สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภท มาเช้า รับเงินเย็น
รู้สึกยังไงกับการเป็นไฮโซหน้าใหม่
ก็พูดกันไปเรื่อย
แล้วเลือกภาพหลุดกับน้องเจน
ครับ
ใครคะ
3 ทุ่มไปหานะ ใครอ่ะ
ครับ จอย
ไฮโซก็อย่างนี้
อย่าเพิ่งถ่ายพี่แป๊บนึง
เพราะใส่นาฬิกาหรู แถมฟรีเมื่อซื้อแว่นตาที่แว่นท็อปเจริญถึง 31 พฤษภาคมนี้
รู้สึกยังไงกับการเป็นไฮโซหน้าใหม่
ก็พูดกันไปเรื่อย
แล้วเลือกภาพหลุดกับน้องเจน
ก็ดูไปก่อนเรื่องของอนาคต
ตั้งแต่เป็นไฮโซชีวิตเปลี่ยนไปมากไหมคะ
ก็ ครับ
ใครคะ
ไม่เอาอ่ะอยากเจออ่ะ
ให้จอยอย่างงอแงได้ไหม
ไฮโซก็อย่างเงี้ย
3 ทุ่มไปหานะ
คืนนี้อีกแล้วโอ้โหตัวเองไม่จบอ่ะ
เพราะใส่นาฬิกาหรู แถมฟรีเมื่อซื้อแว่นตาที่แว่นท็อปเจริญถึง 31 พฤษภาคมนี้
ทำไมต้องบอกเลิกด้วยอ่ะ
ก็จอยงองแงงอ่ะ
เสียโก้เสียวเซียน วันนี้คือวันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ใช้ยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ๊ว
ข้าประจักษ์แล้วว่า ในวันที่ตะวันเป็นสี่ดวง ชาวมองโกลไม่ควรทำศึก ถอย
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ตาลาย คล้ายจะเป็นลม
ไม่ ป้าเดี๋ยวจอยรอนาน อุ้ยเขายังไม่ได้หมักผมเลยอะงั้นเดี๋ยวขอไปหมักผมแป๊บนึงนะ
ไม่ ไปเถอะเดี๋ยวจะรอนาน
จอยตายไปแล้ว
หมักผมแบบเดิมเนี่ย นานนะ ใช้ครีมหมักผมโลแลนดิ หมักเร็วหนึ่งเดียวที่ใช้แทนครีมนวดผมได้ทำให้ผมนุ่มนาน ครีมหมักผมโลแลน
สวัสดีครับคุณพ่อครับ มารับน้องส้มครับ ว่าจะชวนไปทำบุญนะครับ
ใหม่ Bridgestone Mile 01 จะไปตามมาให้
ส้มรอพี่แป๊บ ผู้ใหญ่สมัยนี้หลอกยากนะ ว่าแต่เราไปไหนกันดีเนี่ย
ก็ยางมันฟ้อง ใหม่ Bridgestone Mile 01 Sport Look
มันไม่มีจริงหรอกครับ ความคิดแบบเนี้ย
มาหาความคิดที่เป็นจริงได้ ภัทรประกันภัย เปลี่ยนความคิดให้เป็นความจริง
เละเลย
ตัวนั้นสงสัยจะเป็นแฟนมันแน่ๆเลยน่ะ
ทำไมไม่ใช้แผ่นฝ้าเฟล็กซี่บอร์ดตั้งแต่แรก
ทำไม
ฝ้าแตกเป็นเรื่องใหญ่ เปลี่ยนด่วน แผ่นฝ้าเฟล็กซิบอร์ดตราเชอร่าเนื้อเหนียวตอกง่ายไม่แตกร้าว
สวัสดีครับพบใครครับ
พบคุณมานพครับ
แลกบัตรครับ
ไม่ทราบว่าพบใครคะ พบคุณมานพครับ เดินตรงไปแล้วซ้ายมือเลยค่ะ รับกาแฟไหมคะกำลังอุ่นๆเลยค่ะ
เพิ่งเปิดบริษัทก็อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ คุณเอกสิทธิ์หรือเปล่าคะ
ต้องขยันทำทุกอย่างนะ
อ้าวเอกสิทธิ์ผมมานพครับ เชิญครับเชิญ
เราสนับสนุนคนขยัน กาแฟกระป๋อง Black Up Black Up
ขอทิชชู่ห่อหนึ่งครับ
5 บาท
5 บาท
1,000ทอนเท่าไหร่นะ
995ครับ โทษทีนะครับผมช่วยนะ
ไม่ออก
995ครับมา
เท่าไหร่นะ
995 บาทครับ
995 8
ไม่ต้องนะครับป้าไม่เอาทิชชู่แล้วครับ ผมเปลี่ยนเป็น กางเกงในครับ
ยุคนี้ต้องเร็วนะครับ ใช้บัตรเงินสด Smart Purse ดีกว่า
แบงค์อะไรวะ ไม่เห็นมีเงินเลย มีแต่โยเกิร์ต
ยังไงอ่ะ กินรองท้องไปก่อนดีไหมพี่
ดีเหมือนกัน
มีปัญหาเรื่องสายตา ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ ดีกว่า ที่แว่นท็อป
ผมส่งไป2 กล่อง
เฮ้ยเอก มีอะไรช่วยบ้าง
ผมเซ็นรับอยู่ตรงเนี้ยไอ้บอยวันนี้วันอะไร
สุก
เชียร์
ได้จอดด้วยวะ เต็ม
เฮ้ย